ขอโอกาส ก็ขอเจริญธรรมทุกท่าน คืนนี้เป็นคืนที่3ซึ่งผ่านไปแล้ว2คืน โยมแม่อาตมาอายุ96ปีเข้าโรงพยาบาลอำเภอขุนหาญ96ปีอายุ พรุ่งนี้ประมาณตี 5จะให้ลูกศิษย์ไปซื้อปลาช่อนปลาดุกมาปล่อยอธิษฐาน น้อมบุญกุศลถึงโยมแม่ รักษาศีลด้วยฝึกสมาธิด้วยฟังธรรมะด้วยบำเพ็ญบุญกุศลอย่างอื่นด้วยแล้วก็ปล่อยปลาด้วย อธิษฐาน2อย่าง บุญกุศลขอให้ถึงคุณแม่คุมเชื้อกูล ขอให้ธาตุสี่ ธาตุดินแข็งแรงธาตุน้ำแข็งแรงธาตุไฟแข็งแรงธาตุลมแข็งแรง กำลังกายแข็งแรงกำลังจิตใจ ศรัทธามั่นคงมีศีลสมาธิปัญญามีกำลังใจให้แจ่มใสมีสติสัมปชัญญะ นะถ้าไม่เหลือวิสัยขอให้โยมแม่หายโรคภัยไข้เจ็บได้สร้างกุศลไปอีกนานๆแต่ถ้าเหลือวิสัยก็ขอให้จิตใจสงบมีสติสัมปชัญญะ ละภพละชาติอันเป็นทุกข์ได้อธิษฐานสองอย่าง เมื่อกี้โยมสายสวัสดิ์ร่วมบุญมาถวายปลามา100 บาท ร่วมปล่อยปลาโยม รุ่งทิพย์เสวตนัยโทรจากกรุงเทพหลังจากฟังวิทยุจบร่วมบุญมา500 บาท บอกว่าจะโอนตอนนี้นะขออนุโมทนาสาธุ ได้สองท่านแล้วโยม นะดูซิว่าปลาช่อนปลาดุกสัก100 ตัวหรือ100 กว่าตัวนี้ นะจะกี่บาท ก็เลยแจ้งให้ญาติโยมมีส่วนร่วมถ้าสะดวกร่วมบุญกันมาถ้าไม่สะดวก น้อมจิตเป็นกุศลร่วมกัน ทำดีทางกาย ทำบุญทางกายทำบุญทางคำพูดทำบุญทางใจ สะดวกตรงไหนก็ทำบุญตรงนั้นสะดวก อย่างไรก็สร้างกุศลแบบนั้นนะโยมนะ นั่นก็แจ้งให้ญาติโยมได้ทราบบุญกระทันหัน บอกคืนนี้ก็ทำพรุ่งนี้เช้าเลย โยมทิตา 1,000 บาทโอ้โยมทิตาเนี่ยไม่ต้องโทรเขียนส่งข้อความจากชลบุรี ทิตาโนวุฒนี่ 1,000 โอ้สาธุเลยไม่ต้องโทรเลยส่งข้อความมาถึงเลย ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอน เจริญในชาติศาสนาพระชินวรอำนวยพรให้มีสุขทั่วทุกคน ประสงค์สิ่งใดตั้งไว้ในดวงจิตจงสำเร็จด้วยอำนาจบุญกุศลทุกโทษภัยผ่านใดมาจลาจลให้ผ่านพ้น จากทุกประสบสุข ประสบธรรมะโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ เจริญธรรม